นี้เราจะมาทำผัดสุกี้นะคะ ใส่ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่หมูผัดหมูให้สุกก่อนค่ะ แล้วก็ใส่ไข่เลยนะคะ ยีไข่ค่ะ แล้วก็ใส่ซอสสุกี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ผักวันนี้เราใช้อ่ะกวางตุ้งเอ้ยเราใช้ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งกับเห็ดค่ะ เรามาปรุงรสชาตินะคะ ใส่หอยซอสหอยนางรมนิดนึงค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ ใครชอบหวานก็ใส่เยอะ ใครไม่ชอบหวานก็ใส่นิดนึงนะคะ ก็น้ำปลานิดนึงค่ะ เสร็จแล้วชิมรสชาติดูนะคะ อืม เสร็จแล้วเราจะใส่วุ้นเส้นเลยนะคะ สุกี้ผัดสุกี้ของเราเสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ มากินด้วยกันค่ะ มาเลยค่ะ